เปิดเพจ Facebook แล้วยังขายไม่ดีแก้แบบนี้ครับ ถ้าวันนี้คุณเปิดเพจ Facebook แล้วคุณรู้สึกว่ายอดขายคุณยังไม่ดีนะฮะ ให้คุณคิดแบบนี้ครับ แก้แบบนี้ฮะ คือเพจ Facebook เนี่ยนะครับที่คุณเปิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลมีเดีย ซึ่งมันไม่ใช่เปิดมาเพื่อขายอย่างเดียว ถ้าคุณอยากจะขายอย่างเดียวโดยไม่ทำอะไรเลยนะ คุณต้องไป Marketplace คุณต้องไป Lazada ครับ คือตอนที่ทำออนไลน์เนี่ยมันมี 2 ค่ายใหญ่ ค่ายหนึงคือคุณขายผ่านโซเชียลมีเดีย อีกค่ายหนึงคือคุณขายผ่าน e-marketplace คำว่า e-marketplace นะฮะ market แปลว่าตลาดนะ marketplace ก็คือตลาด พูดง่ายๆตลาดนัดนะครับ ซึ่งนั่นคือ Lazada Shopee นั่นคือคุณต้องการที่จะขายประเภทขายอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย คุณเป็น Lazada Shopee ครับ นั่นคือ e-marketplace หน้าที่ของคุณคือโพสต์ขายโพสต์เสร็จปั๊บนะฮะมีรูปแล้วก็มีข้อความแล้วก็มีราคามีโปรโมชั่นเขาต้องการแค่นั้น แต่ในส่วนที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยชื่อก็บอกแล้วว่ามันเป็นโซเชียลฮะมันเป็นสังคมนั่นคือหน้าที่คุณคือต้องสร้างสังคม ถ้าไม่สร้างสังคม Facebook จะ ไม่ทำให้ลูกค้าเข้ามา นั่นคือกติกาของเขาครับพอเวลาวันนี้คุณเปิดเพจปั๊บเนี่ย reach เท่ากับศูนย์ฮะคือ ไม่มีคนเดินแดงสิ้น มันไม่เหมือนกับร้านที่คุณขาย สมมติวันนี้คุณมีร้านที่เป็นร้านค้าจริง ๆ ที่อยู่ข้างนอกนะครับมีตึกแถว2ห้องจริง ๆ นั่นคือ คุณเปิดปั๊บอย่างน้อยจะมีคนเดินเข้ามา แต่ Facebook เนี่ย เปิดปั๊บจะไม่มีคนเดินเข้ามาเลยครับ เว้นแต่คุณจะทำอะไรบางอย่างเพื่อดึงคนเข้ามา ซึ่งนั่นคืออะไร นั่นคือการสร้างสังคมครับ นี่คือวิถีทางของการขายของบนเพจ Facebook ครับ คือการสร้างสังคม การสร้าง community ครับ ถ้าคุณไม่ทำอะไรเพื่อดึงดูดคนเข้ามา ก็จะไม่มีคนเข้ามาครับอันนั้นหน้าที่ของคุณถ้าคุณอยากขายของบน Facebook ประสบความสำเร็จก็คือ คุณจะต้องสร้างสังคมขึ้นมา คุณบอกคุณจะขายของ คุณจะขาย อุปกรณ์แม่และเด็ก คุณก็ต้องสร้างสังคมแม่และเด็กขึ้นมาใน Facebook Page ของคุณ นี่คือ center ของแม่และเด็กครับ center ที่จะให้ความรู้เรื่องของแม่และเด็ก center ที่จะ สอนคุณแม่มือใหม่นะฮะวิธีการให้นมลูก วิธีการที่คุณจะสามารถ ทำให้ สอนลูกได้นะครับ ถ้าลูกมีอย่างนี้จะทำยังไงนะฮะวิธีการดูแลสุขภาพลูกนี่คือเสร็จนี่คือเป็นเหมือนกับเป็นชมรมของแม่และเด็ก โดยคุณเป็นประธานชมรม โดยคุณเป็นหัวหน้า คุณเป็นวิทยากร คุณเป็นคนที่ให้ความรู้กับชมรมนี้ดังนั้นวิธีการขายของคือคุณก็จะสร้าง universe หรือสร้างจักรวาลของคุณ แล้ว ตัวคุณเนี่ยนะฮะก็เป็นหัวหน้าของจักรวาลนั้น นี่คือวิธีทางของ Facebook ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเปิด Facebook มาแล้วคุณขายของตูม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 อย่างเดียวจบครับ คุณจะขายไม่ได้ฮะนี่คือข้อแรก ข้อที่2เลยคือคุณจะต้องมีรีวิวฮะ เพราะคนขายของ Facebook เขาไม่เชื่อคุณหรอกครับว่าของคุณขายดีไม่ดีพอคุณลงคลิปให้ความรู้สัก 70-80% ที่เหลืออีก 10-20% คือการลงอะไรฮะคือการลง รีวิวของลูกค้า เขาเคยใช้แล้ว work เคยใช้แล้วดีลงรีวิวครับ และข้อที่3เลยคือ คุณก็จะต้องทำให้เพจ Facebook มันน่าดึงดูดครับตัว cover ต้องทำให้มันน่าดึงดูด ตัวภาพโปรไฟล์ทำให้มันน่าดึงดูดครับ คุณครับถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณจะสร้างห้างเหมือนเซ็นทรัลได้นะฮะคุณอาจจะต้องใช้เงินประมาณพันล้าน แต่คุณจะสามารถมี Facebook ที่เป๊ะเหมือนเซ็นทรัลได้นะครับความน่าเชื่อถือแบบเดียวกันเลยเนี่ยนะฮะเงินแค่1,000 บาทก็ทำได้แล้วครับดังนั้นเนี่ยต้นทุนมันต่ำกว่าเยอะจงทำเพจ Facebook ให้มันน่าเชื่อถือเขาอยากจะซื้อของกับคนที่มันดูน่าเชื่อถือครับดังนั้นจงใช้3ข้อนี้แล้วคุณจะขายดียิ่งขึ้นครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ไลน์Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ